เมื่อก่อนนะผมเช็ดหัวแค่นี้แล้วก็ไปทำงานเลยทำอย่างเงี้ยเป็นเดือนครับจนชนตุแดกหัว ก็เลยมารู้ตอนหลังว่าอ๋อเวลาสระผมเสร็จปุ๊บต้องเอาเป่าพัดลมก่อนหรือไม่ก็ไดร์เป่าให้หนังหัวมันแห้ง รอเราเข้าการไปแล้วไปนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคนเพิ่งตื่นหน้าสดเป็นตลาดเลย
ก็สวยเอ้ย
เย็นๆกลับบ้านอะไรส่งของแยะ
จะลืมหน้าที่พี่ไม่ได้นะ
โอ้โหแล้วคนสั่งนี้ทุกวันนะเนี่ยโอเค โอ้โห นี่คือคุกกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่าลืมครับผมคุกกี้สั่งได้คนสั่งกันมาบานกินกันจนอ้วนทั้งประเทศแล้วเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย เมื่อก่อนนี้ผมเป็นคนที่แบบว่าขับรถไม่ค่อยแข็งนะขับรถไม่ค่อยเป็นแต่ตอนนี้คือแบบโคตรเซียนคือคนขับรถแรกๆอะมักจะแบบว่าไม่รู้ขนาดรถตัวเองไงเราไม่ได้อยู่แบบว่าเป็นจุดศูนย์กลางของรถอะมันอยู่แบบริมขวาอย่างเงี้ยรถไทยอะก็เลยยังไม่เข้าใจขนาดรถมันก็เลยยากพูดมากไม่ได้ขับรถอยู่โอเค บาย
ไม่เอาอันนี้ลงให้หนู
เออว่ะเดี๋ยวลงให้ก่อน ภารกิจน้องเฟิร์นในวันนี้ครับผมคือการตกแต่งเขาฤาษี
เอาลงได้หรือเปล่านั่นน่ะ ปึ๊บ อ้าว เออ
โอเคครับแล้ววันนี้ภารกิจน้องเฟิร์นเดี๋ยวน้องเฟิร์นก็ทำนี่ของเขาไปตกแต่งสวนหน้าบ้านหย่อมเล็กๆ <laughs> มันไม่ได้เรียกว่าสวนหน้าบ้านนะมันเรียกว่าสวนประตูบ้านแต่เดี๋ยวเราบ้านใหม่กันนะ
ใช
เดี๋ยวมี่บ้านใหม่เราก็จะมีสวนสวยๆที่เราต้องการนะครับ
ใช่แล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้ววันนี้ภารกิจของผมก็คือไปเคลียร์งานไปดูงานนะครับผมแล้วก็มีถ่าย MV ของช่อง AOKJ ด้วยนะครับ ไร เอ้ยเดินเข้าไปทำงานตายทีหน้ามันหงุดหงิด เดินเข้าไปทำงานบอกเลยฉันโคตรจะหงุดหงิดโอ้ยรถอะไรกันว่ามันใหญ่เหลือเกินฉันหงุดหงิด ตื่นแต่เช้ามารถก็ติดอยากจะเข้าไปทำงานแบบว่าไม่ต้องสายแต่ตอนนี้บริษัท ohana บอกไว้เลยหยุดกระจาย14 วัน14 วัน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  จะไม่มีใครตื่นแน่เลย พวกนี้มันตื่นสายจริง โอเคครับและนี่คือบริษัท ohana วันที่ปิดทำการ ไม่มีใครเลยครับโล่งเลยครับโอเคนะครับทุกครั้งที่เข้าบริษัทมาผมก็วันไหนที่ไม่มีถ่ายนะครับผมอันนี้พูดถึงตอนที่บริษัทยังเปิดทำการอยู่นะแต่ตอนนี้ปิดแล้วแต่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมเพราะว่าต้องมานั่งคิดไอเดียหรือว่าวางแผนบริษัทข้างหน้าว่าจะไปต่อยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก่อนอื่นก็เปิดคอมนะครับเดี๋ยวคงจะ นั่งเคลียร์งานก็จะเป็นพวกตอบเมลอะไรเงี้ยครับผมจะมีแบบว่าลูกค้าที่ทักมาในเมลมาสอบถามอะไรอย่างนี้นะครับผมวันนี้ผมต้องมานั่งคิด storyboard สดๆด้วยนะเฮ้ยเอา พูดถึง storyboard ลืมเอามาเฮ้ยผมลืมเอาสมุดเขียน storyboard มา
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่อ่ะ
อาบน้ำมาเด็ก
คุณเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีสมุดบัญชีของพี่อ่ะสมุดบัญชีใหญ่ๆที่พี่เขียน storyboard
อ่ะ
เปิดมาหน้าข้างหลังนะนั่นแหละถ่ายรูปให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
โอเค
บ๊ายบาย
ล้างโจ๊ะด้วย
โอ้
โอเคเดี๋ยวรอน้องเฟิร์นส่ง storyboard มาเดี๋ยวเราก็มาร่างเพิ่มกันโอเคเดี๋ยวเคลียร์งานหน่อยครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับขึ้นไปดูพวกน้องๆกันนะครับว่าทำอะไรกันอยู่มีหลายคนนะครับที่คอมเมนต์มาในคลิปไปแล้วบอกว่าเออช่วยอธิบายน้องๆเด็กฝึกงานหน่อยว่าใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแสดงว่าไม่รักกันจริงอะเด็กใช่ไหมเคยทำไปแล้วนะครับผมเมื่อคลิปอธิบายออฟฟิศนะครับผมกลับไปดูกันด้วยนะครับมีมาเพิ่มและไอ้อองตองเพิ่งติดเพิ่มมาก็จะมีน้องๆนะครับผมไอ้กิมยงหมูยอไอ้รัดไอ้กุ๊กไอ้นกเบบี้บอยนะครับแต่น้องๆพวกนี้ก็ฝึกจบไปหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูพวกมันกันทำอะไรกันอยู่ โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลยวะฮัลโหลว่าไงมาโนด
เฮ้ยพี่ โอ้ย
เอิญ
ทำไมไม่ตอบไลน์อ่ะ
ต่อไปแล้วไอ้ชิบหายผมนอนกันกี่โมงอ่ะเฮ้ย
ก็คือเขาทำ
มันเรียกว่าอะไรวะ
นอนด้วยกัน
นอนเหรอ
ไม่ต้องไปกลัวคนอื่น
เที่ยง
เพลงตี 4ไง
ทำเพลงกัน
จริงเหรอ
ดาราเพลงรายการใหม่
ถ่าย MV ตอนเที่ยง
ไม่มีอะไรคะขาตั้ง
ขาตั้งช่วย
โอ้ไม่อยากไม่โคตรปวดเลย
เช้าที่อะไรเที่ยงแล้วพวกมึงเงินสมองกลับกันหมดเฮ้ยเอาอีกแล้วจอนแท็กซี่อีกอะ ตื่นมาแท็กซี่อีกอะ มึงดูดิเนี่ย
โอ้โหอันนี้แย่มากบอกเลยอันนี้เป็นคนที่แย่มากๆอันนี้แบบเป็นคนที่แบบนิสัยไม่ดีที่สุด
ดูดิมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โห
ปิดให้
จังหวะเนี้ยโคตรทรมาน
ไปให้เวลา loading ประมาณครึ่งชั่วโมง
เชกเช่นเดิมนะคะทุกคนพี่อาร์มเขาก็แบบวันนี้มีธุระออกไปถ่ายงานเขานะคะเราก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะวันนี้ภารกิจเฟิร์นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าบ้านนะคะทำเขาฤาษีใหม่แล้วก็วันนี้วันทั้งวันของเฟิร์นก็น่าจะเป็นการแบบว่าคุยกับลูกค้าค่ะแล้วก็แพ็คขนมคุกกี้นี่หมดอีกแล้วนะคะเพราะว่าต้องส่งให้ตัวแทนด้วยแล้วก็ลูกค้าออเดอร์มาด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณครับกระปุกละ149 บาทเท่านั้นนะคะนี่จะเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เฟิร์นเนี่ยจะจัดแต่งสวนหน้าบ้านเป็นยังไงนะคะ
นี่คือน้องมาโน่นะครับไม่พูดเอาตรงกลัวนะเหมือนมันจะฉกเลยเมื่อกี้ เอาตรงก็ยังไม่ชินกับการที่จับงูอะไรแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดมันฉกมาทีนึงก็คือแบบไม่เอาอีกแล้วนะน่ารักไหมครับผมน่ารักไหมครับผมน่ารักไหมครับอีก3 วันนะครับมาโน่จะได้กินข้าวนะครับอ่ะลูกกลับไปตัวมันบักใหญ่อยู่นะเนี่ยมันทำคออย่างนี้เหมือนแบบพร้อมฉกกูเลยวะเด็กพวกนี้มันนอนกันตื่นสายนะครับมันนอนกันทีมันนอนกันเกือบเช้าเลยนะครับต้องเอาไม้ฟาดให้หมดทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับมันทำงานวัยรุ่นนะผมว่านะสมองมันจะแบบว่ามีความกระปรี้กระเปร่าหรือว่าอยากจะใช้สมองอยากใช้ไอเดียตอนค่ำๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ดีมากในการทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียหรือว่าการอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดทำงี้ไปบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะเพราะว่าผลวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ Prada Fishery Computer นะครับผมได้ระบุมาแล้วว่าสมองเราจะพัฒนามากที่สุดเลยนะตอนเช้าของวันจันทร์ ตอนเช้าของวันจันทร์นี่มันจะแบบว่า fresh มากแล้วก็ bright มากสามารถควรคิดไอเดียในช่วงเวลานั้นเขาถึงบอกว่าให้อ่านหนังสือตอนเช้าๆอะไรเงี้ยตื่นมาอ่านหนังสือจิบกาแฟอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความจำดีหรือว่ามีจินตนาการที่ดีไม่รู้นะผมไปฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งอ่ะมาทำงานของเราดีกว่า Storyboard
ไปเราจะไปตกแต่งน้องๆใหม่นะคะเฟิร์นจะทำโดยการที่เอาน้องเนี่ยออกจากตะแกรงแล้วก็เอาไปแขวนไว้ตรงประตูให้หมดนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบม่าน โอเค ก็มาเริ่มทำกันดีกว่าทำคนเดียวด้วยไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะคะ อ่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝนก็จะใกล้ตกแล้วด้วย เสร็จอันนี้เดี๋ยวเฟิร์นก็ต้องไปตากผ้านะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นขอไปทำอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ให้ดูอีกทีตอนที่เฟิร์นแกะน้องเสร็จหมดแล้วแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดวางน้องใหม่ ไป
สรุปคือนะครับคิดว่าจะวาดใหม่เลยแล้วกันแล้วก็คิดในรูปแบบของ green screen ว่ามันจะออกเป็นยังไงต้องมานั่งวาดกันใหม่ลุย
อยู่คนเดียวต้องงานไม่มีคนคุยกับฉัน สักทีก็คงดีใจ ตั้งใจเอาขาตั้งลง
โอเคเสร็จแล้วครับ storyboard ร่างใหม่นะครับเสร็จแล้วครับมีประมาณ8 ซีนนะครับ 90% จะถ่ายที่ green screen หมดเลยมีแค่ท่อนจบเท่านั้นที่จะถ่ายนอกสถานที่ดูดิไอ้เหี้ยวาดรูปแบบเหมือนเด็กแต่วาดให้เข้าใจง่ายๆไงให้กูเข้าใจง่ายเองไง storyboard เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีลายร้องที่ต้องคิดท่าเต้นด้วยอองตอง ใช่มาถึงเรื่องนี้
คุยกับใครไม่เวทเชื่อได้
อันนี้เศร้าๆก่อน
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งชัว
ยิ้มเฉียดอะ มือ เศร้าๆ
อยากมีคนมาคุยกับเราจะหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป
เอามือจับปาก
ก็ชวนคุยไม่เก่ง
อีกข้างหนึ่ง
เปิดประเด็นไม่เก่ง ก็เลยใช้ขาตั้งชีวิตจะหากมีใครมาทักสักทีก็คงดีใจ
อันนี้ไม่รู้ นี่
ตั้งใจเอาขาตั้งลง ให้คนทำหน้างง
แล้วทำหน้างง อันนี้ฟรีสไตล์เดี๋ยวเจ๊หัวเราะคนเอง หันข้าง ตัวเองไงเยอะ
ไม่หนูชอบท่านี้ จำยาก
ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็คือเต้นตามกิริยาเลยเต้นตามกิริยาแต่
ไม่เราทำเหมือนพี่บีหรือเปล่าคำหนึ่งแล้วก็ท่าหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะรอให้น้องๆมันอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาสอนท่าเต้นกันนะครับมาดูว่า MV นี้จะออกเป็นยังไงครับผมฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับขาตั้งช่วยครับ ทะเด
ว้าว
ว้าว
วันนี้พี่อาร์มทำให้น้องๆทุกคนกินซุกี้
หอมฉุย ทำไมครับ
ก็ไม่รู้คิดอะไรไม่ออกก็เลยกินอ่ะ
ก็ก๊อปปี้หมดเลย
วันนี้เป็นสุกี้แห้งหรือเปล่าเนี่ย มันเปียกจังวะ
พี่บู
โย่บร
สวัสดีครับพี่บูกินข้าวหรือยัง
ครับ กินข้าวหรือยัง
มาซัดข้าวไป
เมื่อคืนกลับจากนี่ตี 4:30
ทำอะไรอยู่
เมื่อคืนอัดเพลงครับ
เพลงอะไรอีกอะ
cover เมื่อคืน cover
ด่าแล้วเพลง
ช่องของขงจื้อ ใช่
โอเคครับกินอิ่มนอนหลับแล้วทีนี้ต้องห้ามนอนครับต้องขึ้นมาทำงานกันต่อ
ไอ้จื้อหลับแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับ
แต่พอสว่าง
เดี๋ยวเราสามคนนี่คือพระเอก MV ทั้งสามคนเลยเราไอ้นี่คือ
ไอ้นางเอก
นางเอก MV
นางเอกมี
เราไม่แต่งตัวใช่ไหม
ใช่ผมก็เป็นกระเทย
เฮ้ยพี่ แล้วผมดูใน ผมต้องโซโล่ด้วยเหรอ
ใช่ฮัลโหล
ไอ้กีตาร์ทำไม
ไม่ได้เอามา
นี่กีตาร์มาเดี๋ยวจะมาสอนท่าเต้นก่อนมาท่อนฮุก แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อาจจะมีฟรีสไตล์ด้วยหน่อยหนึ่ง
บอยแบนด์
ชี้ขาตั้ง
อ๋อชีคาต้า
อันนี้โยกไปโยกไปโยกไปฟรีสไตล์ไป จับปากไม่เก่งเปิดประเด็นไม่เก่ง โยกไปเอาออก ทำหน้างงด้วยหน้างง นี่เอาข้าวท้าย
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
มาดิ เดี๋ยวเจ๊ไปแต่งตัวเป็นฮะ
นางเอกนางเอก
เป็นนางเอก
เป็นนางเอกเป็นนางเอกนะครับผม
ไอชีพอีกแล้ว
ชีพเป็นคอตูมเลย
แล้วเดี๋ยวบูไอ้บูเป็นนี่
เป็นยาม
เป็นยามเล่นเป็นยามกันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกเป็นยังไงครับ
เสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้องๆทั้งหมดแล้วก็อันนี้คือ ตะแกรงนะคะที่ใส่เอาไว้ห้อยตอนแรก อันนั้นนะเขาเรียกว่าตะแกรงนะ แต่ถ้ากินเยอะๆเนี่ยเขาเรียกตะกะแฮ่ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้ที่มันแบบเดินผ่านถนนแล้วก็แบบตัวใหญ่ๆมีหางอ่ะ อันนั้นตะกรวดนะพามอะไรของกูเนี่ยอ่ะโอเคเสร็จแล้วเอาแล้วก็เอาครีมเข้ามาเก็บแล้วไปไหนละฝนตกแล้วฝนตกแล้วเราต้องรีบ นี่ feel แบบว่าคล้องพวงมาลัยนะคะ ต้องรีบนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เป็นม่านนะคะ ไง สวยไหมล่ะเนี่ยค่ะเราก็จะใส่ให้หมดประมาณนี้
เจอชุดใหม่หรอ
ก็พอได้ยินไหมนะ
แล้วมันรูดซิปข้างหลังได้ไหม
โอ้ยมันแตก
อุ้ยน่าเกลียด
เร็วมาก
โอเคใช้ green screen แค่นี้พอนะครับผมสวยงามไปเดี๋ยวมาติดไฟตรงนี้แล้วก็ตั้งกล้องในทางนี้แหละเพราะว่าออกไปทางนอกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมาตรการตามกฎหมายด้วยแล้วก็ ฝนตกด้วย ตกทุกวันเลยเนี่ย มันเหมือนแบบงานประกวดลิงแสม เฮ้ยบอกเอายามไม่ใช่แท็กซี่
ยามแท็กซี่กับยามก็ไปซื้อเสื้อร้านเดียวกันไง
ไม่ต้องก็ได้เอาแค่แดงๆก็พอแล้ว
เออแดงๆอ่ะประมาณเนี้ย แดงๆแดงเกิน
มาเดฟกันสุด
ๆผมบอกแล้วมีอะไรแดงเป็นยามเลย
เออว่ะ
ๆโอ้ย
เฮ้ยยามเลย
พี่บ่าวทาแป้งด้วย
มันจะมีช็อตนึงที่แบบมันที่กูเล่นกันในคลิปนึกออกไหมเดินเข้ามาก็
อ๋อได้
เออ ก้ม
นี่เหรอ
อยู่อย่างงี้
เออเยอะ
โอ้ยเจอมันถก
มาเริ่มถ่ายกันจะเป็นเบื้องหลังนะครับผมมาดูว่าเพลงนี้ออกเป็นยังไงเดี๋ยวเพลงนี้กูตัดเองจบ
นี่พี่ผมมี item พิเศษคนรู้ชอบทักว่าหัวโปกไอเจมส์กับไอแหลนเลยไปแอบซื้อมาให้เอาไว้ใส่หัวให้หัวไม่โปก
ไหน
แล้วหัวผมจะขาวๆนะ
หรือที่ทานสีไปเหรอ
ใช่ใช่เป็นผงลงไปเห็นไหมดำไหม
อ๋อลบผมบางเหรอ
ใช่ผมบางโอ้เทคโนโลยี
เกิดปัญหาขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ต้องเปลี่ยนเสื้อเพราะว่าเสื้อดูดแน่เลยแล้วก็รอยสักด้วยเอาเสื้อที่ปิดรอยสักเป็นเสื้อสีอื่นไปเลยเพราะว่าเสื้อนี้ออกเขียวๆเหมือนกันผมเล่นใหม่ เล่นใหม่มาเลย
โอ้
เริ่มใหม่
เอาใหม่
จะแต่งตัวใหม่
ได้ครับ
ครับไม่ได้ดิครับไม่ได้
ได้ค่ะ
กูลืมดูว่ามันสีเขียวนี่หว่า
ตอนนี้เกิดปัญหาเพราะว่านักแสดงแต่งตัวเซ็กซี่เกินไปด้วย
เกินครับอดใจไม่ไหว
costume ชีพตื่นขึ้นมาทำงานแล้วหรือยัง costume ชีพ
แล้วอาบน้ำเพิ่งเสร็จ เรียกแปรงฟันอยู่
มันอยู่ในสายเลือดจริงๆการเป็นพ็อปอะ
พูดก็ไม่ได้แปรงฟันอยู่
เราไปหาเสื้อผู้หญิงให้หน่อย
เฮ้ย
อุ้ย
นาย
โอเคได้ชุดแล้วนะคะ
โอ้โหโอ้โหเอา
สรุปไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
อันนี้คือมาโนดกำลังกินอยู่นะ
กิน
กูบอกแล้วว่ามาโนดชวนเพื่อนมาอยู่ไง
พี่ดอลลี่เองเลยเหรอ
ใช่ใช่
มีสเก็ตบอร์ดนะพี่
พี่สามารถ dolly ได้เองเลย
เพลงมา
ขาพยายามก็คือขาตั้งจริงๆนะครับ
อยู่คนเดียวตรงนั้น
หันหน้ามา
ทีมงานคุณภาพ
คุณภาพตากล้องคุณภาพ
ตากล้องคุณภาพ
อันนี้เป็นซีนอารมณ์ของขงจื้อนะคะ
เพลงมา
เหงา ญาติพี่น้องไม่มีไอ้เรื่องแฟนอย่าหวัง
จื้อต้องทำอารมณ์มาก
อยู่คนเดียวตั้งนานไม่มีคนคุยกับฉัน
อารมณ์คือเศร้ามากๆตอนนี้ ทักใครก็ไม่ยอมแบบคุยด้วย
คุยกับใครไม่เป็นมีปัญหาด้าน
ครับ ปัญหาในการสื่อเอาจบที่ศาลปัญหาด้านการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันเข้าล็อกพอดี
ไปแล้ว
เป็นทั้งคนตัดเป็นทั้งคนถ่าย
หลังไปแล้ว
เป็นช่างไฟด้วย
เป็นทั้งไฟเป็นคน dolly
เป็นคนเขียน storyboard
เป็นคนเขียน storyboard
เป็นคนคิดท่าเต้นด้วย
เป็นคนคิดท่าเต้นด้วย
แล้วก็เป็นคนร้องด้วยเนี่ย
เป็นคนร้องนี่เป็นคนเขียนแล้วก็เป็นคนร้อง
อุ้ยนี่อยู่กับผู้ชายมากความสามารถทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
กูเป็นคนบ้าด้วยตอนนี้
ใครสนใจอยากจะทำเพลงติดต่อได้นะครับ
ได้เลยครับ
ขายของขายของขายของผ่านช่องหลวงเลย
เฮ้ยทำอะไรเจ๊ชุดนี้มันไม่ได้จริงๆใช่ไหมมันต้องท่านี้เหรอ
ข้างล่างที่
นี่แหละกูบอกแล้วเอามาโนดเข้ามามาโนดพาเพื่อนมา
แค่เกมต้องท่าเดียว
นัก ไม่นักแสดงเครียดนี่คือการระบายความเครียดของนักแสดง
เล่นทีนี้เล่นหน้าแบบเศร้าจัดๆเพื่อที่จะเอาไปไว้เสริม ในฮุกสองมันจะสลับกันแบบว่ามันไม่ไหวแล้วมันเศร้ามากนี่เล่นเล่นใหญ่
อุ๊ยเศร้ากว่านี้อีกนะคะ
อันนี้เศร้า เศร้ากว่าเดิมเศร้ากว่าเดิม บอกให้เศร้าสึกขำ
มันเป็นซีนที่เศร้ากว่าเมื่อกี้อีก
เราไม่เห็นหน้าตัวเอง
โอเครับบีฟจากผู้กำกับแล้วก็ตากล้องมาว่าให้เศร้ากว่านี้นะคะเศร้าแล้ว ใครจะไหวจังหวะนี้ใครจะไหว
ขายสิเดี๋ยวก่อนเอาแบบเศร้าแล้วก็โวยวายแบบว่า อะไรอย่างงี้
มา
โอเคตอนนี้ก็กำลังพยายามบีบกันไปเรื่อย
ปาก คือบับด้วย อะไรคอ3 2 1คอนฮุก
มันจะกลายร่างไหมเนี่ย
ครับ
เยอะ
สะอื้นในอก
ไอ้เหี้ยเหมือนจมน้ำ
สะอื้นในอก
นักแสดงมืออาชีพจริงๆ
แล้วคิดดูว่าเป็นยามต้องเข้าฉากกับมันอ่ะ
ก็คง
ก็คง
ต้องมีแต่พี่ จะได้คุยใครสักทีอ่ะก่อนที่ขึ้นก่อคงเข้ามาเลยก่อคงอ่ะ
ก็คงต้องมีแต่พี่ยามอย่างนี้นะ
ใช่
ก็คงต้องมี แต่พี่ยาม
คงต้องมีแต่พี่ยามยืนเฉยๆไว้ แต่พี่ยาม
อ่ะ ไม่ต้องกระทืบเลย
เจ็บแทนเลย
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ว้าวตอนแรกก็กะว่าจะ โอเค อันนี้คือเครื่องการันตีฝนตกแน่นอนตอนแรกก็คือกะว่าจะรดน้ำนะคะแต่ว่าดูทีท่าแล้วคือฝนตกแน่ๆไปเสร็จแล้วเข้าบ้านกันดีกว่าแล้วเฟิร์นก็จะกินข้าวอุ้ยกินข้าวไม่ได้เราต้องตากผ้าก่อนเอ้ยไอเหมียวเธอมาพอดรักกันเหรอจริงๆไอ้พวกนี้ก็ตอนเนี้ยอันนี้ก็เป็นของน้องแฟนคลับนะคะแฟนคลับส่งมาให้น่ารักมากอ่ะโอเคเดี๋ยวเฟิร์นขอไปตากผ้าแล้วก็กินข้าวก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเฟิร์นก็น่าจะแพ็คของนะคะแพ็คของให้ตัวแทนนะคะโอเคประมาณนี้
โอเค record ไปขี่มอเตอร์ไซค์
กล้องพร้อมนักแสดงพร้อมคนพัดพร้อม
ได้ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึงไม่ถึงเก็บไว้เก็บไว้ โอเคครับ แกล้งน้อง ลมเปล่าอันนี้สีโยนกันก็มาสลับกับลายร้องมาเหลืออันเดียว นะครับต่อไปเดี๋ยวจะเป็นฉากที่แบบว่าใช้รถจริงนะครับแต่จะไม่เห็นยี่ห้อรถนะครับเพราะว่าเราคงไม่มีเวฟ เราต้องหลอกใช้มุมกล้องในการหลอก นี่คือการปล้นกิ่งไม้นะครับผมในการทำให้รถที่อยู่เฉยๆสามารถวิ่งได้ด้วยวิธีของหนังจีนใช้อุปกรณ์นิดนึง อันนั้นแหละพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันว่ารถจะขับได้ยังไงนะครับ
โอเค
เร็วๆเล่นอย่างนี้เลย
<laughs> ช่วงนี้ก็จะทำอะไรหน้าบ้านง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีรถผ่านมา
รถน้อยมากเลย เดี๋ยวก่อน3 2 1ไป
ว้าวทุกคนเก่งมาก
บิดแรงหน่อยบิดแรงหน่อยบิดแรงหน่อย
บิดแรงหน่อย
มึงไม่บิดนะ
ล้มล้มล้ม ผมไม่ปิวเลยไม่ปิวเลย โอเคพ่อ
ทุกคนเก่งมากมาสัมภาษณ์นักแสดงหญิงดีกว่ารู้สึกยังไงคะกับกองถ่ายนี้
ก็เขาไม่แยกข้าวกับพวกทีมงานพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่แยกข้าวอ่ะพวกสตาร์พวกอะไรเงี้ยเราต้องไปกินรวมกับเขาอ่ะ
เรื่องสภาพไม่น่าเรื่องเยอะ <laughs> สภาพเหมือนเป็นคนอะไรก็ได้นอกจากเขาเป็นนักแสดงแล้วเขาก็ยังไม่ลืมว่าเขาเป็นตากล้องแล้วเป็นผู้กำกับด้วยนะครับ
นี่แหละถ้าเกิดเสียงนี้มันก็ไม่เห็นหน้ากูเลย โอเคครับตอนนี้ก็ฉากข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฉาก green screen เกือบเสร็จแล้วเหลือฉากเดียวคือฉากลายร้อง
ว้าว
จบ
ทุกคนเข้าบ้าน
ไม่ทันไม่ทันไม่จื้อไม่ทัน
พี่จื้อไม่ทันนะคะ
ต้อง
เนี่ยไอจื้อนำไปเลย
ไม่เป็นไรได้อยู่เนี่ย
อันนี้ได้อยู่
โอเคครับจบสิ้นการถ่ายทำ MV ยอดมากยอดมากนี่แหละคือ MV ที่ง่ายๆทำแบบบ้านๆนะครับผม
โย่ ถอดเสื้อให้หน่อย
อ๋อถอดเสื้อ
อ๋อถอดเสื้อหน่อย
MV บ้านๆ MV บ้านๆวันนี้ทั้งวันก็ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมลืมอย่างเดียวผมลืมส่งของให้เมียครับ
ลืมไปสาม
ลงไปส่งลงไปส่ง
ลงไปส่งของ
ส่งเขาก็ตัดรอบไปแล้วด้วย
ทุกคนมีเรื่องหัวร้อนอีกแล้วก็คือพี่อาร์มนะคะยังไม่ได้ไปส่งของให้แต่ว่าคือการส่งของอะเป็นการแค่แบบเอาของไปวางแล้วก็แจ้งชื่อเขาเฉยๆแล้วทีนี้พี่อาร์มนะคะก็ยังไม่ได้ส่งให้พี่เลยทีนี้ลูกค้าก็จะได้รับช้าเพราะว่าพี่ส่งของขนส่งแฟลชรถจะมารับของที่ไปรษณีย์อะบ่าย 3แล้วเนี่ยที่ร้านเขาก็ทักมาแจ้งพี่ว่าแบบแฟลชออกไปแล้วก็ถ้าเกิดว่ารอบนี้นะคะใครได้รับขนมช้าก็โทษพี่อาร์มนะแค่เอาของไปวางให้เองอะคุณไม่ต้องไปแบบยืนรอซะหน่อย หงุดหงิดเลยไม่ชอบอ่ะไม่อยากให้แบบลูกค้ารอของนานอ่ะ
นี่ครับถ่ายเสร็จครับก็มีผู้ชายคนนึงรีบวิ่งไปที่รถเขารีบวิ่งไปที่รถทำไมนะ
ลืมส่งของให้เมียครับ
ลืมส่งของ
ครับใครที่อยู่ดูอยู่ก็รับของช้าประมาณ1วันนะครับผมเดี๋ยวไปส่งของเหมือนเดิมนะครับมีคนสั่งทุกวันเลยขอบคุณมากๆเย่แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าเดี๋ยวเขาตัดรอบกันแล้วเฮ้ยรถชน
เรียบร้อย เขาตัดรอบไปแล้ว
ถึงบริษัทจะหยุดแต่ว่าการทำงานเราจะไม่หยุดนะครับเราจะถ่ายทำถ่ายทอดให้คนดูได้ดูคลิปเรื่อยๆนะครับผม ohana ก็เหมือนเดิมนะครับผมพุธศุกร์อาทิตย์ลงคลิปนะครับผม AO นี่ก็จะลงให้ถี่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนไม่คิดถึงกัน
โอเคค่ะทุกคนค่ะก็เราได้คำถามมาแล้วนะคะจากการที่ตั้งคำถามไปใน story IG นะคะ คนถามมาเยอะมากก็คัดมาแล้วนะคะคำถามแรกนะคะวาง plan อนาคตข้างหน้าไว้ว่ายังไงกันบ้างคะสำหรับพี่ตัวพี่เองนะคะให้แบรนด์สินค้าของพี่นะคะมีบริษัทมีองค์กรเล็กๆนะคะมีตัวแทนอะไรอย่างงี้เอาไว้นะคะในอนาคตแล้วก็อยากซื้อบ้านให้แม่ด้วยค่ะเราควรทำยังไงกับคนที่ไม่มีสัมมาคาราเมลคะเอาจริงอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะคนที่เขาแบบไม่มีสัมมาคาราเมลทุกครั้งที่พี่ไปเจอใช่ไหมไปเจอคนที่เขาแบบว่ามีสัมมาคาราโอเกะสัมมาคาราเต้อย่างเงี้ยซึ่งมันดีมากๆเลยอะแฮ่อะไรครับเนี่ย <laughs> พี่อาร์มกับพี่เฟิร์มมีวิธีอยู่ด้วยกันยังไงให้ไม่ทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันมีวิธีเคลียร์ปัญหากันยังไงคะมันไม่มีทางอยู่แล้วที่แบบชีวิตคู่จะไม่มีเรื่องทะเลาะถ้าไม่มีเรื่องทะเลาะนั่นคือแบบความรักมันไม่มีรสชาตินะมันต้องทะเลาะกันบ้างมันถึงจะมีรสชาติ <laughs> พี่อาร์มเขาเป็นคนที่มีเหตุผลเขาจะเอาเหตุผลมาถามว่าแบบไหนมันยังไงมันแบบอย่างนี้อย่างนี้เหตุผลคืออะไรเพราะอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อ่ะโอเคแล้วเราแก้ปัญหากันยังไงดีนั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนั้นเราก็ต้องบอกด้วยนะว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอะไรที่เรารู้สึกแบบไม่โอเคกับสิ่งไหนอะคือเราพูดไปเลยอย่าเก็บเอาไว้พี่เฟิร์นกับพี่อาร์มมีแผนเลี้ยงน้องหมาไหมคะถ้ามีจะเลือกพันธุ์ไหนคะมีค่ะตอนนี้มีแผนนะคะก็รอบ้านใหม่ให้เสร็จก่อนเราจะเอาน้องหมามาเลี้ยงตอนนี้อยากได้น้องชิวาว่าชิวาว่าขนยาวพี่อาร์มเขาจะเอาชิวาว่าขนยาวนะคะ black tan สี black tan เวลาว่างคุณเฟิร์นชอบทำอะไรที่สุดนอนค่ะ <laughs> นอนเล่นโทรศัพท์ไปมาค่ะเวลาว่างๆแล้วก็ฟังเพลงค่ะดูไปเรื่อยเปื่อยนะคะอันนั้นถ้าเกิดว่างว่างจริงพี่เฟิร์นคบกับพี่อาร์มากี่ปีแล้วครับและพี่อาร์มีนิสัยอะไรแปลกๆไหมนิสัยแปลกๆไม่มีอ่ะมีแต่พฤติกรรมที่พี่รู้สึกว่าแปลกสำหรับพี่คือพี่อาร์เขาชอบดึงขนจมูกตัวเองมันเจ็บนะเว้ยแล้วทำให้แบบน้ำตาไหลได้เลยนะเว้ยแบบอะไรวะคนอะไรชอบดึงขนจมูกตัวเองพี่เฟิร์นเคยทำศัลยกรรมอะไรไหมคะทำไมถึงสวยขนาดนี้มุสูก็เว้าโพสก็ยอกันโพสเนาะไม่ได้ทำนะคะทั้งหน้าเลยเคยแต่จัดฟันทั้งหน้านี้แม่บอกว่าพ่อให้มานะคะพี่ได้พ่อมาอันนี้คือจมูกจริงนะคะไม่ได้มีให้ดู <laughs> ไม่ได้มีแบบรอยผ่าตัดใดๆนะปากคางหน้าทุกอย่างคือไม่ได้ทำนะคะก็ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณที่ชมกันว่าสวยนะคะ <laughs> พี่เฟิร์นกับพี่อาร์มคิดว่าอวัยวะส่วนไหนของแฟนที่มีเสน่ห์มากที่สุดพี่ขอเป็นคนตอบคนเดียวแล้วกันสำหรับพี่อาร์มพี่รู้สึกว่าตาพี่อาร์มมีเสน่ห์ที่สุดสำหรับพี่เขาเรียกว่าอะไรตาคมตาดุตาเขาดูมีแบบมันมีเสน่ห์นึกออกไหมมันดึงดูดอะสายตาเขาอะอะไรอย่างนั้นอะน่าจะประมาณนั้นนะ
มาโผล่ที่บ้านเฉยโอเคครับวันนี้ก็เหนื่อยๆนะครับผมแต่ก็สนุกดีไปดูน้องเฟิร์นก่อนทำเลยไป
จริงเหรอเห็นไหมเนี่ยมือถือมีดนะฮะ
มือถือมีดปากถือศีลไง
มือถือสากปากถือศีลเปล่า
ทำอะไรกิน
ทำผัดแหนมกับกุ้งผัดหอยลายแต่ว่าไม่มีหอยลาย
อ่ะ
ก็พี่อาร์มกินอย่างเงี้ย
ไม่รู้ใครเป็นบ้างผมชอบมังนี้แล้วก็ โอเคชื่นใจรอกินข้าวครับโอเคครับเป็นไข่ผัดแหนมนะครับผมกับพริกเผากุ้งจริงๆพริกเผาอะไรก็ได้ผมชอบหมดเลยจบกันวันนี้ไปนะเหนื่อยแล้วชอบกินปลาหาพลังงานนะครับผมโอเคครับและนี่คือ Vlog the Fuck ทั้งหมดของวันนี้นะครับผมเหตุการณ์ก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคือถ้าเกิด ohana ปิดไปก็ยังต้องทำงานอยู่นะครับผมงานเราทำได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้เดินทางไปไหนก็ไปแค่บ้านกับออฟฟิศนั่นแหละมีอยู่2ที่ที่เราไปกันนะครับผมถ้าเกิดชอบนะครับผมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะเพราะว่ามีหลายคนอ่ะที่ดูอยู่แล้วก็ไม่กด sub ให้เรา
ทำไมถึงไม่กด sub อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ต้องขอดีๆเป็นกำลังใจกับ
เอาละ
AO ไปเรื่อยๆนะครับผมจะทำคลิปลงนี้ทุกวันเลยยิ่งคนดูเยอะยิ่งคอมเมนต์เยอะแล้วก็ไลค์เยอะ subscribe ขึ้นเนี่ยแล้วก็มีกำลังใจทำกันบ่อยๆแบบนี้อาจจะลงแม่งวันเว้นวันแบบนี้แหละนะครับผม
คอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบ
โอเคครับผมไม่ดูจบคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ มาทำข้าวกันดีกว่า
อร่อยไหมอ้าว
กินลูกข้าวออกจากช้อน